สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรพุว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุสเณรอุมาสนอุบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังมีปฏิปทาหรืออารมณ์ใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่กา่คำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อาการรการรับอบรมในการเจริญสกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะจรงได้ เป็นที่น่าเสียดายว่าการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเช่นนั้นต่อทีนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุรสัมมณียงมีความตั้งใจดีอยาบูชากิเลศ เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมมโลกระเชษเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบพุนที่สุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนียบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้แต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบไปด้วยบิเลสนมิได้มุงหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชต ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสึกออกไปจะขอบเขตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพภพระบุคคลไม่ควรจะผ้ากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอมบาสุคุมบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่แต่แสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเมื่อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็อย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัติยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อแต่นี้ไปก็มาตัาง้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสบบัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทําตัวไม่คู่ควรกับขอบคิดของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวญวต่อที่นี้ไปขอท่านท่างหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกันไม่มีแล้วพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จไปชินสีบรมาศาสันดาสัมมาสัพพุทธเจ้ายังทรงผชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยงออค้อคนเลวอย่างไปชน,นะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกประน,นาดออกสู่มหาพิเนสกรม แต่ว่าพระชัน,นะมาบวชข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จตัสมาสมพุทธเจ,จ้าก็ไม่ทรงเหลียวแหลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพมาทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องระคับประคร,ร,รองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่บูราณอาจารย์พระผ้าอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีสพภาะทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จปะชิาวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเป็นอันดับต้นของกรรมฐานอื่น <c oughs> ออนนี้สำหรับอนาปา,านุสติกกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไป้แม่แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ เว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตารนกระทะูหูเป็นหูระทะไม่สนใจกัรระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แน่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนเะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ เราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติทาขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวกระลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้คิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เทาว่าพระวกรลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักรลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมตรายเจียงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวักรลี่ออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จพระจินาศีก็เช่นเดียวกัน่นขอบรรดาพิสุทธิ์นมณีนุบาสุคุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจ็เพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ไดสอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลกมากละมกโลกมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภบวญเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นฆราวาสโลภไลยตามสมาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธหรือความพยบบายามการิชฉาหิืสิยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทานได้ทั้งท่านที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทําอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำเ้าครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนนนบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ดาชั่วก็ดา อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตค,คิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตานี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งฆราวาสชาวบ้านเขารู้เกือบ้งหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมาฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกิจยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเลวไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเลวตรงไหน,นจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอานาปานุสติกรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนันกลองคิดดูทีเดียวว่าถ้าเราอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก นลว่จิตดวงนี้มันจะเอารมณ์เลวมาจากไหนอากุศลกรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจิตได้โปรจดจำเมดูว่ากายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาสติปัฏฐานสตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในยะเวลาใหม่ๆมันก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสัสสมปชัญญาไว้ว่าเราเจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ถ้าหากว่าจิต รู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอดลมให้ใจเข้าใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเดินวิปัสนายานก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าหายใจออกการเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจึงกระทั่งจบความเป็นอรหันต และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสจบกภาสารีบุตรว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากกว่านาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากหกมายความว่าพระพุทธเจา้าทรงกำหนดรูลมหายใจเข้าออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาปา,ปน,า,านุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรูลมหายใจเข้าออก,น,น,ก,น,าาน,กนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐา,านคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรังฐานคลายใใอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นต้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดเนีย่ยเป็นยาระงับเวทนาอนาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ตอนนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนนองค์ใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเล็วทำเลวคิดเล็วแสดงการเลวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกระโดดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ดีนะ ว่าปีต่อไปเทอรยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัติานหนักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนอุมบาสุอุมบาศีกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย จำหลับอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบินัยจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบินัยนมีความสะอาดมัธยัติหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ท,ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามาระวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปแาก่ก็เห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำภาวานาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมั่นเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะพอกิดไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีใครก็ตามท่านเลอะทานเลอะามลัยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วเราะว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อบรรดาท่านหลายกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเลวที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสีส่หมดถ้าเยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สามของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับเพื่อนีสองคนเข้าทึ้งฌานสี่ด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้น่ไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเ,เอาจริงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่พูดมาก ไม่รุมร่ามกับนําจของความรักไม่รุมร่ามกำบน่ายของความโกรธไม่รุมร่ามกำบนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่สแสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจํากัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายในใดที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจําเป็นคนรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลน,นั้นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปรวบรวมไม่เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชา่เขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชา่จะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวของบุคคนอื่นไม่ตดใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบคุคคลผู้มีคุณ ไม่อัตตันยูต่อผู้มีคนแม้แต่ผู้มีคุณก็เ,เป็นอินทาทั้งๆท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้ส่งสารเป็นกระกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตวนายาบายภูมิเอาละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านบสอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระโคองสมเด็จพระบรมโคออระสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและควบคู่กับคำภา,าวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร